สวัสดีค่ะนุกนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นุกมีรถเจ้าตลาดอีกหนึ่งคันมาแนะนำนะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Corolla Cross นั่นเองนะคะ 1.8 ตัวสปอร์ตโฉมปี 2021 มาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ 50,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ รถสวยเดิมใช้งานมือเดียวออกห้างเลยนะคะ กับราคาเพียงแค่ 719,000 บาทเท่านั้น บอกเลยนะรุ่นนี้ตอนเปิดตัวป้ายแดงขายอยู่ 900,000 ปลายนะคะ เกือบล้าน วันนี้ในราคามือ 2 วิ่งไปเพียง 50,000 กว่าโลนะคะ ลูกค้าได้ราคาเพียงแค่ 719,000 บาท บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ราคานี้สามารถซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออปชั่นรายละเอียดตัวรถเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้นะคะกระจังหน้าสีดำแบบนี้นะคะ สวยหรูดูดีนะคะ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะโคมไฟสวยๆ ไม่มีเหลืองแบบนี้เลย ตรงนี้นะคะจะเป็นสีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์เทาสวยๆ ลูกค้าที่กำลังมองหารถแฮชแบ็ก5ประตูสักหนึ่งคัน เน้นเครื่องใหญ่ๆหน่อยนะคะ บอดี้ภายในกว้างนุกแนะนำเลย Corolla Cross ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ มีซุ้มล้อมาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับแม็กอัลลอยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กอัลลอยเดิมๆขนาด 17 นิ้วนะคะ แล้วก็ได้ยางปี 2023 นะคะ สภาพสวยๆเลยใช้งานได้ยาวๆนะคะ เหลี่ยมมุมสันรถลูกค้าดูเห็นชัดเจนนะคะ การันตีตัวรถโครงสร้างเดิมแน่นอนไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้พร้อมแล้วก็ติดฟิล์มมาแล้วนะคะ รอบคันเลย สวยเดิมแน่นอนลูกค้าท่านไหนที่เล็งอยู่นะคะ รีบตัดสินใจเลยรถมาแค่คันเดียวนะสำหรับไมล์แค่ 50,000 นะคะ ภายในเป็นโทนสีดำเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะเดิมๆโรงงานไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ ดูได้เลย มีพรมมาให้ด้วยรอบคันสภาพใหม่มากๆ น้องๆป้ายแดงลูกค้าเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้หมดนะคะ มี cruise control ด้วยเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนิดนึง ขับดีมาก นิ่มมากนะคะ มาลองขับได้เลย เป็นระบบ push start นะคะ เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยนะคะ รถก็จะติดทันทีเลย นี่ไมล์วิ่งไป 58,000 กว่าโลเท่านั้น ใช้งานน้อยเลยนะคะ พวงมาลัยยังอยู่ในสภาพใหม่เลย ไม่มีช้ำนะคะ คอนโซลรถใหม่กริบแบบนี้ มีหน้าจอทัชสกรีนมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นจอเดิมๆโรงงานเลย ดูได้เลยนะคะ ฟังเครื่องเล่นนะคะ วิทยุ FM AM นะคะ ฟังได้หมดนะ ปรับโหมดต่างๆที่พวงมาลัยได้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คันนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหนูเข้าเกียร์ถอยให้ดู กล้องชัดแจ๋วนะคะ นี่เลย กล้องชัดแจ๋วนะ ลูกค้าที่กำลังมองหานะคะ รถไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้ขับดีมากมาลองขับได้ แอร์ปรับออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ เบาะเขาก็จะออกแบบมาให้ดูสปอร์ตนะคะ นั่งสบายแน่นอน สภาพดีแบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจแวะมาดูรถจริงก่อนได้ มาลองขับก่อนได้ มั่นใจได้เลยว่ามาดูรถถูกใจตรงปกแน่นอน แล้วก็คันนี้การันตีเลยว่าขับดีมาก ขับดีแบบนิ่มๆเลยนะคะ บอดี้ภายในกว้างนั่งสบาย น็อตไม่มีแกะไม่มีไขลูกค้าดูได้เลย โครงสร้างตัวรถการันตีสวยเดิม ตะเข็บซอกประตูทุกอย่างนะคะเดิมๆ แต่ประตูนะคะยังอยู่ในสภาพใหม่สวยสมบูรณ์เมอาที่ขอบประตูลูกค้าดูได้เลยนะคะ เห็นชัดเจน นี่ มีแอร์หลังด้วยนะคะ มีแอร์หลังด้วย โอ้เบาะแบบใหม่มากนะคะ เบาะไม่มีช้ำแน่นๆตึงๆ ลูกค้าขับขี่คล่องตัวแน่นอนนะคะ เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูที่ต้องบอกเลยว่ากว้างนะคะ กว้างนะคะ พับเบาะเข้าไปได้อีกนะคะ เก็บของเก็บสัมภาระด้านหลังได้เยอะด้วยนะคะ ใครที่เน้นบรรทุกด้วยนะ หนูบอกเลยว่าคันนี้ได้เลยนะ ไฟท้ายนะคะ อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ไม่มีแตกไม่มีหักแบบนี้นะคะ สีเดิมๆโรงงานนะคะ โลโก้รถคันนี้มาครบหมดนะคะไฟท้ายสวยโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะรถแฮชแบ็ก5ประตูจะเชื่อมต่อกับห้องผู้โดยสารเลย อันนี้เป็นข้อดีเวลาลูกค้าแบบ มาดูของนะคะ สามารถเอื้อมมือมาหยิบของด้านหลังรถได้เลยนะคะ กว้างมากๆนะคะ พับเบาะเข้าไปได้อีกนะ แบบนี้เลย ให้ดูโครงสร้างนิดนึงนะคะ น็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีโดนชนด้านหลังมาอย่างแน่นอนลูกค้าดูได้เลย เมคอาร์ตนะคะ มาครบสภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ นี่ สีสวยเดิมจากโรงงานสีสวยดูแลง่ายนะคะ ใครที่อยากได้นะ Corolla Cross คันนี้นะคะ รีบจัดเลย มาไวไปไวแน่นอนนะรุ่นนี้อุปกรณ์ติดรถนะคะ ก็จะมีเครื่องมือแม่แรงนะคะ มาครบ อุปกรณ์เติมลมยางฉุกเฉินมาให้ครบเลยนะคะ สวยเลย ใครที่เน้นแบบลุยๆหน่อยนะ ถ้าเป็นแบบสายแคมปิ้งนะคะ สายกางเต็นท์คันนี้ก็จัดได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตู ด้านหลังขนของได้เยอะนะคะ ขึ้นเขาลงเขาสะดวกสบายแน่นอนได้เครื่อง 1.8 ด้วยนะคะ นี่สีสวยๆเดิมๆจากโรงงาน ใครสนใจนะคะ แวะมาดูรถจริงได้เลยร้านอยู่ติดถนนใหญ่นะคะ ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าถนนร่มเกล้ามีนบุรีกรุงเทพ มาดูรถจริงมาลองขับก่อนได้นะคะ จัดง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะ ฟรีดาวก็ได้หรืออยากดาวเพิ่มก็ได้นะคะ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินเลยจัดเต็มได้นะคะ เบาะไม่มีช้ำแน่นๆตึงๆแบบนี้นะคะ เพจรถอยู่ครบเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ 100% นะคะ ระบุปีผลิตชัดเจนปี 2021 หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ดูได้เลย ใครสนใจนะ ติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 0986276826 นะคะเบอร์ add ไลน์ได้เลย อยากดูตัวรายละเอียดรถเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวนุกส่งข้อมูลรถให้นะคะเดี๋ยวพามาดูรายละเอียดสำหรับเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาค่ะรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะรถคันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 1.8 เบนซินนะคะ สภาพรถเปิดมารถใหม่มากนะคะ ลูกค้าดูขนาดฝาครอบเครื่องนะคะ ใหม่กริบเลย เครื่องเดิมๆแห้งๆ ไม่มีเยิ้มแบบนี้นะคะ ไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอน เดี๋ยวพาดูอย่างละเอียดเลยนะคะ เริ่มจากฝากระโปรงก่อนน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ดูได้เลย ฝาปั๊มโตโยต้ามาครบหมดนะคะ นี่ดูนะคะ แก้มนะคะน็อตไม่มีแกะเลย เดิมๆแน่นอน 100% นะคะเมคอาร์ตมาครบสภาพใหม่ทุกจุดนะคะ จุดแต้มสีมาร์กสีที่มาจากโรงงานทุกจุดมาครบหมดนะคะ เครื่องเดิมๆไม่มีดัดแปลงไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์ตรวจสอบตรวจเช็คได้หมดนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้หมดนะคะ รถสภาพ clean clean เลยใหม่มาก คานหน้าเดิมตรงไม่มีคดงอนะคะ น็อตไม่มีแกะสักจุดเลย ลูกค้าได้ไปแบบคุ้มเลยนะคันนี้ รถมือสองสภาพเกรด A นะคะ เมคอาร์ตมาครบนะคะ แก้มฝั่งนี้น็อตก็ไม่มีแกะนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆ แผงกันความร้อนนะคะ ยังอยู่ในสภาพใหม่สมบูรณ์ ไม่มีหลุดลุ่ยนะคะ ไม่มีฉีกขาด สติกเกอร์ที่มาจากโรงงานมาครบหมดนะคะ เมคอาร์ตที่ฝากระโปรงมาครบหมดนะคะ เครื่องแน่นๆ แห้งๆ แบบนี้เลย สวยมาก ใครสนใจนะคะรีบเลยนะคะ ก่อนที่รถจะติดจองสำหรับคันนี้ไมล์แค่ 50,000 กว่าโลเท่านั้น สภาพนี้นะคะ ราคาคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะเดี๋ยวย้ำรุ่นกันอีกทีนึงนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 ตัวสปอร์ตโฉมปี 2021 เกียร์ออโต้นะคะ กับเลขไมล์ 50,000 กว่าโลในราคา 719,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกรถวันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะ มีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันด้วยนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะ ได้โปรนี้เลย ลูกค้าที่มีแผนนะคะ จะซื้อรถกลับบ้านช่วงสงกรานต์นะคะ ช่วงนี้จัดไฟแนนซ์ง่ายอนุมัติไวใครสนใจรีบมาจัดช่วงนี้นะ เพราะว่าเงื่อนไขแบงก์นุกบอกเลยว่าปรับเปลี่ยนตลอดนะคะ จะยากขึ้น ตอนนี้ยังฟรีดาวน์ได้อยู่ ลูกค้าเครดิตดียังฟรีดาวน์ได้อยู่ อนาคตไม่รู้นะคะว่าต้องดาวน์หรือเปล่านะ วันนี้จัดเต็มได้อยู่นะคะ รีบจัดเลยนะไม่อยากใช้เงินในการออกรถ ไม่อยากใช้เงินก้อนเยอะๆในการออกรถนะคะนุกแนะนำช่วงนี้จัดง่ายอนุมัติไวนะคะแล้วก็ราคาตอนนี้น่าซื้อมากๆสำหรับมือสองนะคะบอกเลยว่า รถที่ร้านเราคัดคุณภาพให้ลูกค้าจริงๆนะคะ ขายออนไลน์มาหลายปีแล้วนะคะ เน้นคุณภาพคัดเกรดให้กับลูกค้านะคะ คุ้มแน่นอน ใครสนใจนะคะ รถคันนี้ติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 0986276826 นะคะ 0986276826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเรามีรถเข้าใหม่สวยๆนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ